หมูหันฮะ ลูกค้าสักซื้อมาอีกแล้วฮะ นี่อะไร
อืมเปรี้ยวไม่เปรี้ยว นี่อาหารของแม่
สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะฮะ ยี่สิบ อะไรวะ ยี่สิบ สิงหาคมนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ มีมีหมูหันกินนะฮะ เพราะว่าวันนี้ลุงโจมีลูกค้าสักนะฮะ ลูกค้าสักคนเดียวกับข้าวก่อนที่ซื้อหมูหันมาเหมือนกันนะฮะ ก็กินไปแล้ว อร่อยชิบหายเลยนะฮะ หมูหันเจ้านี้น้ำจิ้มอร่อย ว้าว รสชาติสดชื่นฮะ รสชาติสดชื่นเลยวะ รสชาติดีนะฮะ เอ่อ คำ เอ่อ ผมคิดค้นคำใหม่มานะฮะ รสชาติสดชื่นนะฮะ ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรเหมือนกันนะฮะ แต่ ถ้า ถ้าอยากจะใช้ ถ้าอยากจะใช้ประโยคนี้ก็ใช้ได้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้กับอะไรเหมือนกันนะฮะ แต่ใช้ไปเถอะนะครับ รสชาติสดชื่นนะฮะ <laughs> เว้ย นั่นแหละ วันนี้มีลูกค้ามาสักไง ก็เลยมีคนทำงานอยู่ข้างล่างแค่สองคนนะ มีผมกับแม่ก็ ก็วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเยอะมาก แต่ แต่มันมีช่วงหนึ่งนะ มีช่วงหนึ่งที่แบบออเดอร์เข้าไง เพราะว่าที่ร้านมันมีอะไรนะ ที่ร้านมันเปิดรับออเดอร์ของ Grab ของ ไลน์ แมน ของ Food Panda ใช่ไหม อืม ตอนนั้นน่ะ แม่เขาไปล้างจานอยู่หลัง หลังร้าน ตอนนั้นผมก็เลยอยู่หน้าร้านคนเดียวใช่ไหม แล้วแบบผม แล้วร้าน ตอนนั้น ไลน์ แมน มันดังไง ผมก็เลยต้องไปจดออเดอร์ว่าเขียนอะไรอยู่ ระหว่างที่ผมจดออเดอร์ ไลน์ แมน เลย Food Panda ดังต่อนะฮะ ผมเลยต้องกด กดให้ กดให้บิลมันออกมา แล้วก็ จดออเดอร์นั้นไปนะฮะ พอจด จด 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 Food Panda ต่อ Grab ดังต่อนะฮะ แม่งดังทั้งสามแอปเลยนะฮะ แล้วมึงรู้เปล่าว่า Food Panda มันมีกี่ถุงนะฮะ Food Panda คือไอ ไอออเดอร์ของ Food Panda นี่คือสั่งแปดถุงนะฮะ สั่งแปดถุง อีเหี้ย แล้วแบบระหว่าง ระหว่างที่ผมกำลังจดสามออเดอร์นั้นอยู่ ลูกค้าเข้าอีกสองโต๊ะนะฮะ เออ แม่ง แม่งก่อนนั้นคือแม่งว่างเลยนะ แต่ แต่จู่ๆแม่งก็มากันพร้อมกันเลยนะฮะ ตอนนั้น เออ มันก็สี่โมงเย็นแล้วแหละ คนก็กินข้าวเย็นกัน แต่ว่าโอ้ my god นะฮะ ตอนนั้นมีแค่สองคนนี่คือใช้ โอ้ รีบชิบหายเลยครับ ผมต้องรีบวิ่งมาเรียกแม่มา เพราะว่าผมทำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ต้องให้แม่ทำให้ แล้วแม่ก็ทำก๋วยเตี๋ยวอะไรคนเดียว ไอ้เหี้ยมันก็ช้าแล้วสิ เออ <laughs> แต่ก็ผ่านไปได้นะฮะ อืม แต่พรุ่ง แต่พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมแล้วละ พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้น่าจะลูกค้าเยอะแล้ว ก็พรุ่งนี้วันจันทร์เนาะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะฮะ เปิด เปิดวันเปิดเทอมก็จะมีนักศึกษามากินตอนเที่ยงนะฮะ น่าจะขึ้นไปชั้นสองแล้ว ขึ้นมาเหอะ ให้ลูกค้าเยอะเหอะ มึงจะได้ ไม่ต้องห่วงว่าจะมี ไม่มี ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเรื่องอะไรนะฮะ ลูกค้าเยอะก็ดี เออ อีเหี้ย แต่นั่นแหละ อืม พรุ่งนี้ก็พนักงานมาครบเหมือนเดิมนะฮะ ทุกอย่างก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่วันนี้เป็นวัน วันเดียวนะฮะ ที่ผมจะทำงานกับแม่แค่สองคน อืม เอ้ย นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงทำงานแล้ว เดี๋ยวผมก็ปิดคลิปแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะนอนละ ผมง่วงชิบหายเลยไอ้เหี้ย วันนี้ผมต้องตื่นเช้าไง เพราะว่าก็ลูกก็พนักงานมันน้อยใช่ไหม ก็เลยต้องลงไปเร็วกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่าเออต้องลงไปเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไร ก็ ก็เลยต้องตื่นเร็วกว่าเดิม ตอนนี้ก็เลยง่วงชิบหายแล้วเนี่ย อืม ก็เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้ว เออ นั่นแหละ เออ เออ วันนี้ก็ เล่นเล่นสวิตต่อนะฮะ เล่น Kirby Return to Dreamland นะฮะ เล่น เล่นจบแล้วแหละ เล่นหมายถึงว่าเล่นไอตัวเกมหลักอะจบแล้ว แต่ว่ายังเหลืออย่างอื่นอีกยังเหลือไอ้ side game นะ อย่างเช่นอะไร ไอเกมของมักโกลอไอเกม แล้วก็พวกมินิเกม พวก sub game อะไรต่างๆ แล้วเดี๋ยวมี The Arena The Two Arena แล้วมีอะไรอีกอะแล้วมีพวกไอ challenge challenge ในในเรืออีกอะไรมีเยอะแยะนะ ก็ยังเล่นได้อีกเยอะแยะนะฮะ เออยังไม่ได้เล่น Mario สาม ดี World ต่อเลยนะฮะ ยังเล่นโลกหนึ่งไม่จบเลย ก็เกมเนี้ยผมรู้ว่าเยอะนะฮะ เพราะว่ามี Mario สาม ดี World มันมีอะไรบ้างอะมีแปดโลกใช่ไหมมีแปดโลกแล้วหลังแล้วหลังจากแปดโลกก็มีอีกสี่โลกนะฮะ เออ แล้วหลังจากแล้วนอกจากนั้นก็มี Bowser Fury อีกอันนั้นก็มีก็โลกใหญ่แล้วมีอะไรให้เก็บตั้งร้อยอันไม่ใช่เหรอ เออ นั่นแหละ มันคุ้มราคานะฮะ เกมพวกเนี้ยมันก็เลย มันก็เลยแพงนะฮะ ก็เออดิก็นั่นแหละฮะ <laughs> มองเพลงไม่ได้กินต่ออย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเอาลงไปด้วยตอนทำงานจะได้กินนะฮะ ไม่งั้นไม่งั้นเหี้ยเดี๋ยวเสียนะฮะมันตรงนั้นมันทำด้วยขนมปังใช่ไหมเออขนมปังมันเสียเร็วเนี่ยรีบรีบกินดีกว่าเดี๋ยวแม่งเป็นเสีย เออนั่นแหละ ไม่นอนละนะฮะ พูดอะไรเยอะแยะวะเนี่ยกูเนี่ยมันไม่มีอะไรให้พูดหรอกนะวันเนี้ยแต่ว่ากูพูดเยอะแยะเลยนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนพูดมากนะฮะผมเป็นคนปากมาก ผมพูดไปพูดมาพูดมาพูดไปนะฮะเลิกพูดดีกว่านะฮะกูปิดละไอ้เหี้ยถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ Yes sir it's me Mario. <laughs>